นี้เราก็มาถึงที่4แล้วครับ โอ้ อยู่เต็มขอบเลยครับ กำลังที่6ไม่ต้องกลัว เอ้ยโอ้ บอกแล้ว ว่าโอ้เกือบ เมื่อกี้เกือบ โอ้ สูสีกันครับ โอ้ยโอ้ยโดนเลย ยอมแพ้ ยอมแพ้เลย ด่านนี้ไม่ไหว ด่านนี้คงจะไหวครับ โอ้ย รถบินได้อีกแล้ว ไม่บินได้ไหม โอ้ไม่บินเลยโอเคเรามีเวลา ไม่ต้องกลัว กรรมตามสนอง พูดเขาว่าบินได้ เราโดนบินอีกซะงั้น กรรมตามสนองครับ มันสนองผมเลย ที่5แล้วที่4เร็วๆดิ ที่4แล้ว เดี๋ยวเราก็อาจจะต้อง ไปเล่น เซิร์ฟนะครับ เป็นเซิร์ฟไหนก็ไม่รู้ครับ What the fuck What เดี๋ยว เมื่อกี้ไปอันนี้นิดหน่อยครับ ต้องไปฝึกนะครับฝีมือผม พวกมึงคิดว่าฝีมือกูอ่อน ฝีมือกูอ่อนเฮ้ยไอ้รถบ้า ไอ้รถบ้ามึงไปเร็วๆดิ เร็วๆ คงจะตามมันทันครับ
เมนูนี้นะคะชื่อเมนูซิซ่าสตอออนเซนค่ะ จะมีสตอทอดนะคะโรยมาแล้วก็เวลาทานอยากให้ใส่ไข่ออนเซนลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้ไข่มันไปนัว
เกือบจะจบกันแข่ง แล้ว2-2
ที่ทานสตอทอดด้วยนะครับ ใช่
ไอคนที่เล่นกับผมนี่คิดว่า อ๋อไอหมอนั่นฝีมือมันก็อ่อน โอ้ไม่เล่นแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมา เล่นด่านนี้ครับโอเค ตอนนี้ก็จะได้ด่านที่ตื่นเต้นมาแล้วครับเป็นด่านทะเลทรายนั่นแหละ มันจะทำให้ โอ้
ชื่อสตอโกอินเตอร์เราเอาเนื้อวากิว
โอ้โอ้ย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 
เชฟจานนี้มาเนี่ยใช่เลยนะคะ
โอ้ โอ้ เกือบอย่างนี้นี่แหละที่จะทำให้ มันปลิวกระเด็นไป ที่ทรายนะครับ โอ้ย เกือบ โอ้ยรถบินได้อีกแล้ว โอ้ คราวนี้ก็โอ้ ผม มานี่ เดี๋ยว เราต้องรอคู่แข่งครับ
คือรสชาติสตอและกลิ่นของสตอมันออกมา
JB ปะทะ
ในความเป็นไอศครีม
JGT
ตอนที่เชฟยกมานี่ก็ดูอลังการมากเลยนะคะแต่พอทานแล้วเนี่ยต้องบอกว่า มาได้ครบนะคะรสสัมผัสนะคะคือมีความกรอบของตัว
โอ้ มา
crumble นะคะ
มีไฟโอ้ยโอ้
แล้วก็มีรสชาติไอศครีมเนี่ยสตอ
มา
อันนี้ชอบมากทั้งความคิดสร้างสรรค์ทั้งวั
สู่ที่สากลด้วย เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ที่ท่านคณะกรรมการมีโอกาสได้ทานโชคดีมากครับ
เราต้องรีบๆแล้วรีบๆแล้ว รีบๆโอ้
และการแข่งขันทำอาหารระหว่างผู้ท้าชิง
โอ้ เดี๋ยวดีเอ้ย เย้